สวัสดีครับ ทรายกินดะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนายท่านนะครับทุกท่านทุกเพศทุกวัยนะครับวันนี้มาพบกับเมนูนำเสนอ
อ่ะอืมวันนี้ขอซ้อมเสียงก่อนได้ไหมคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตะลุมตุ่มโป๊ะ
ยัง ยังยังไม่ ยังไม่บอกเขาอีกยัง
เอ่อวันนี
หยุดเถอะหยุดเถอะกินเถอะขอร้อง
้
เดี๋ยวเขาจะนึกว่ามาท่องอาขยานให้เขาฟังนะครับ นะผมขอร้องหยุดเถอะ หยุดเถอะนะครับขอร้อง
เรากลัวคน
ขอร้องกินต่อกินต่อดีกว่ากินดีกว่ากินดีกว่า
โอเคค่ะ กินจ๊วดๆค่ะ วันนี้ ขอเสนอเมนู
อืมขอประทานอภัย
ยำ ยำมะม่วงนะคะ
อืม
สูตร ไม่มีตายตัวค่ะ
ไม่มีครับมา mix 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 เอาครับมี
มิกเอา
มี มีเผ็ดมีเค็มมีหวานแค่นั้นเป็นอันใช้ได้ครับใส่ถั่วใส่อะไรไปหน่อยอ่ะไม่ต้องพูดตามรำเพลง ราด ราดครับ ตรงครับ หยดย้อยหยดย้อยอ่ะอ่ะ
คนก่อนค่ะ โอ้ย
ไปแล้ว กินได้พี่น้องเลย
ถั่วยังไม่ตายค่ะ ถั่วดิ้นได้
ฝากพี่ๆน้องทำงานกลางแดดนะครับโอ้โหเมนูนี้ช่วยได้เยอะ
ชื่นใจจริงๆ
ถึงทำไร่ทำนาหักข้าวโพด ก่อสร้างนะครับโอ้ เปียกมันขุดมันโอ้โหช่วยได้ครับ แก้เพลียแดด เดี๋ยวคนนานเดี๋ยวมันหิวละเปรี้ยว ยังดูน้ำลาย น้ำลายสอ แก้วขมิ้นเปรี้ยวกำลังดี เปรี้ยวมากกว่านี้ก็กินไม่อร่อยครับ
อืม
เปรี้ยวไป
อืม อืม
เนี่ยสีหน้าเวลาแบบจืด
แซ่บ
อย่าลืมครับฝากพวกเรา ไว้ใน อ้อมกอดอ้อมแขนอ้อมใจของพี่น้องทุกท่านนะครับหรืออยู่ในซอกรักแร้ก็ยังดีนะครับ ยังมี <laughs> อย่างน้อยก็ยังมีเราอยู่ ไอเราเองเนี่ย พูดตรงผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วไอเราเองก็ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ ถูกเมียบังคับให้ดังอย่าลืมนะครับผมจะ ดังถูกเมียบังคับให้ดัง <laughs> บอกว่าไม่ถ่ายไม่ทำ ไม่คุยด้วยก็หลายวันเราก็ต้องทำซะด้วยเราก็ต้องนั่งกินซะด้วย ฝากด้วยครับอย่าลืม
สูตรโบราณนะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคล ความเชื่อบ้านทรายเอง กันท้องเสีย ลูบท้องตัวเองค่ะ ท้องหมูท้องหมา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  ความเชื่อส่วนบุคคล หืม
เนี่ยมันขวางอะไรตรงนี้เนี่ยกินสองคนที่ผมจริงผมไม่ไม่อยากจะนั่งกินด้วย ไอ้ถนัดขวาก็ถนัดขวาด้วยกันอีกคนนึงมาก็เราจะเข้าปากลำบาก
จดยากค่ะ
เจอปากนะ ตอกสักสองเป๊กอือหือ สดชื่น
ยั่วน้ำลาย
อืมเราเอายั่วหน่อยเดี๋ยวปากจะแตก พอยั่วทีศอกก็จะเข้าปากผมทุกที เสียวเนื้อเดี๋ยวโดนศอกอีกแล้ว กินอย่างนั้นหลบเป็นนักมวยเลย
กว่าจะผ่านไปได้แต่ละคลิปค่ะ ทรหดอดทนน่าดู
ฝากด้วยนะเมียสั่งหรือยัง
จะโยนแล้วนะ อ่าลบ
ครับ เดี๋ยวกินไปกินมาเดี๋ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่ได้เป็นตากินแล้ว อืม พูดถึงเรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงเนาะ
แสบค่ะ
น้ำปลาพริก น้ำตาล ถั่วป่นซอยหอมหน่อยแค่นั้นจบ
แสบหน้า
ไม่ต้องอะไรมาก เอาบ้านไหนมีกุ้งแห้งก็ใส่กุ้งแห้ง แล้วแต่ชอบ
อันนี้ทำเท่าที่มีนะคะ
อืม
กับปากตัวเอง
มะยมหน้าบ้านก็เต็มมันไม่รู้ ทำไง เราก็กลัวจะเปรี้ยวจัด กลัวจะสู้ไม่ไหวมะยม อืม ดีสดชื่น
กินสองช้อนเลย ความแซ่บความนัว ผงชูรสค่ะ พริก พริกป่น น้ำตาล เอาใส่อะไร ใส่เกลือไหม เกลือไม่ใส่
ใส่ใจใส่ใจ
ใส่ใจ ตรงนี้แหละ
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาขาดไม่ได้
ใส่มากระวังเค็มนะคะ ตามรสเราเลย น้ำตาล
เบาเดี๋ยวจะน็อกเอา ก็คอยหลบตลอดเลยครับดูท่านผู้ชมก็ดู หลบไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับกับทรายกินดะ ผิดพลาดประการใด ติชมกันเข้ามาครับเราจะปรับปรุงและพัฒนา เราจะรับฟังคำติชมของทุกท่านและนำไปปรับพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทำให้เป็นการดูที่มีความสุขของ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ทรายกินดะครับ